จากเด็กโรงงานธรรมดาคนหนึ่งได้มาเป็นฆาตกรน้ำหอม โอ้ย มันก็สิคักแท้หมอนี่แหม ให้เสียงอีสานโดยนายจักรินนะครับผม Perfume The Story of a Murderer ครับผมอันคนเขียนเรื่องนี้นะครับก็สิชื่อว่าพ่อใหญ่แพทริกเด้อครับผม แล้วก็พ่อใหญ่ทอมนะครับเป็นผู้กำกับเด้อโอ้ยลาวนี่คักขนาดเด้อนี่ มื้อนี้ผมก็สิพามาเบิ่งฉากที่ผมประทับใจนะครับผม แต่ก่อนก็สิเบิ่งผมก็ขอคำเตือนไว้ก่อนเด้อครับว่า เนื้อหาในคลิปที่ผมกำลังสิเว้าไปนี่ก็สิมีสปอยล์แหน่เด้อครับผมคันไผทันได้เบิ่งโตเต็มผมก็แนะนำให้ไปเบิ่งก่อนเด้อครับผม แล้วก็ค่อยมาเบิ่งคลิปผมก็ได้เด้อ อันเปิดมาก็สิอยู่ตลาดฝรั่งเศสซะดอก กลิ่นนี่ตีดังฟู่ฟู่โอ้ยเหม็นสาบขนาด อันแม่ของบักเกอนุ้ยก็สิคลอดบักเกอนุ้ยบัดนี้ก็สิฆ่าถิ้มคือเด็กคนอื่นๆนั่นล่ะแต่ว่าครั้งนี้บักเกอนุ้ยดันเป็นเด็กที่มีความสามารถพิเศษ เกอนุ้ยก็เลยได้กลิ่นดีเหม็นสาบทีนี้ก็เลยให้ผู้ใหญ่เห็นผู้ใหญ่ก็เลยมาซอย แต่ว่าก็ต้องแลกนำชีวิตแม่มันน่ะนะ อันฉากที่สองนะครับก็จะเป็นฉากที่บักเกอนุ้ยเนี่ยมันแสดงพรสวรรค์นะครับหยิบจับอันนั้นอันนี้มาก็สิแยกออกเด้อครับเพราะว่าดังเขาดีน่ะแหมพ่อใหญ่บัดนี้ก็สิบ่ยอมเด้อครับ เพิ่นก็ว่าประสบการณ์เนี่ยสำคัญกับพรสวรรค์เด้อบักเกอนุ้ยก็บ่ยอมตัวบาดนี้ก็เลยเฮ็ดน้ำหอมเอามองใส่ขี้ให้พ่อใหญ่บาดนี้ได้ดมเด้อบัดนี้ มอมมี่ยะ มาที่นี่พ่อใหญ่บาดนี้ก็ได้เชื่อแล้วว่าพรสวรรค์ของบักเกอนุ้ยอะของจริง หลังจากเกินนุ้ยเดินทางมาไกลแล้วก็เลยได้ไปหมองซ่องภูเขา มาที่นี่เขาไปในถ้ำโอ้ยก็สิเย็นคักเนาะได้กินแต่หินเย็นๆจั่งซี้โอ้ยสงบแฮง เพิ่นก็สิรู้สึกสงบบ่เคยเป็นมาก่อนน่ะนะก็เลยว่าสิหลับแล้วก็อยู่นี่ไปเลยแต่มาที่นี่ก็ฝันเห็นแม่นางนี่เนาะรักแรกพบอะเนาะก็เลยคิดฮอดนางเกินนุ้ยมันก็สงสัยว่าเอ้ยบ่เห็นมันติมันก็อยู่หม้องนี้เด้มองหาไผบ่เห็นข่อยบ่แม่นางนี่ก็บ่เห็นหั้นแหล้วบ่มีตัวตนแหมบัดนี้ก็สะดุ้งตื่นเท่าบัดนี้เอ้า คือบ่มีตัวตน เอ้าดมกลิ่นเจ้าของเอ้าก็บ่มีกลิ่นก็ได้รู้ตัวว่าเจ้าของเป็นคนบ่มีกลิ่นน่ะนะบัดทีนี้ก็ไปอาบน้ำกันแล้ว ขัดขี้ไคลกันแล้ว เอ้าก็บ่มีกลิ่นคือเก่าตายแล้วบัดนี้ เกิดด้วยมันก็เลยมีความคิดที่ว่า เอ้ยคันเฮาอยากมีตัวตนเฮาก็ต้องเฮ็ดน้ำหอมที่ดีที่สุดในโลกอะคนจะได้ยอมรับเฮาอ่า มาตอนย่างออกมากำลังสิถึงประหารน่ะนะสายตาก็ยอมรับเลยว่าโอ้ยลูกเทวดามาแต่ไสน้อมันย่างขึ้นลานประหารน่ะนะเพชฌฆาตก็บอกว่า โอ้ยอย่ามาถูกสวรรค์นะครับนี่อย่าเห็นเขาเลย เอาละบาดนี่ก็ได้เวลาโชว์น้ำหอมในตำนานแล้วที่นี่ อีเพิ่นก็เจาะเจาะใส่ผ้าโอ้ยแล้วก็เก็บน้ำหอมใส่กระเป๋าแล้วก็ฟู ฟู ฟู คนก็หอมโอ้ยคือใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเลยนะ ปัดพ่อหอดปัดสันทปะปาเขาก็บอกว่าโอ้ย ฮายิน มันคนอย่างงี้เขาก็สิคิดว่าเอ้ยเป็นลูกเทวดาตัวนี้โอ้ยไปทูตสวรรค์ตัวนี้โอ้ย ทุกคนก็อยู่ในภวังค์วงเวียนมาเนี่ยโอ้ยน้ำหอมในตำนานมาที่นี่บ่เกินนุ้ยสร้างหยังก็เฮ็ดให้ยกมือก็เฮ็ดให้ยืนก็เฮ็ดบานนี่ อีเพิ่นก็สะบัดผ้าเชาะเชาะเชาะอ้อรอบ่ครับรอบ่ นี่ ก็สิมาแทนนะครับก็ไผอยากได้ก็เอาไปเลย อันที่นี่ก็เหตุการณ์บ่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับ คนน่ะสนใจแต่กลิ่นน้ำหอมเนาะบ่ได้สนใจตัวบ่เกินนุ้ยเลยว้ายบัดนี้เพิ่นก็ขนคิงลุกตัวบัดนี้โอ้ ผมบ่มีตัวตนตัวนี่เฮาคือบ่มีตัวตน อีเพิ่นก็คิดแล้วคิดอีกเอ้ามันคือเป็นจั่งซี้น้อคือบ่มีไผยอมรับน้อคือมีแต่น้ำหอมที่เขายอมรับน้อแต่ว่าที่นี่ชาวเมืองก็โอ้ยนัวเนียกันยับเลยครับ เพิ่นก็สินึกเครียดแต่ครับบัดนี้โอ้ยคันเฮาบ่ฆ่าคนคันเฮาบ่อยากมีตัวตนปานนั้นคันเฮาแบบมีความรักมันก็สิดีกว่าบ่น้ออันก็สรุปว่าเนี่ยบ่เกินนุ้ยนะครับมันก็แค่อยากได้ความอบอุ่นนะครับมันก็บ่เคยได้มาเลยเนาะจากแม่มันมันก็บ่เคยได้เลยมาที่นี่ก็ไห้ด้วยบัดนี้โอ้ย อุ้ยลืมเซ็นเซอร์ครับผมขอโทษครับ ขอบคุณที่รับชมด้วยครับฝากกดไลค์กดติดตามนำเด้อ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ